สวัสดีครับวันนี้มีคลิปเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์มาฝากนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องทำเลนะฮะย่านมีนบุรีนะ สำหรับมีนบุรีเนี่ยใครที่ ไม่เคยไปก็จะไม่รู้แต่ใครเคยไปก็จะ รู้สึกว่าคือเขาบอกว่าทำเลมีนบุรีเนี่ยจะเป็นย่านเศรษฐกิจใหม่นะฮะ เขาไปเทียบกับ สีลมกับสาทรเลยนะ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า คือมีนบุรีในภาพพจน์ ผมยังมองว่ายังเป็นต่างจังหวัดอยู่เลยนะ เกษตรกรรมนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่ง เอาเป็นว่าในสายตาผมอะคือมีนบุรียังไม่พัฒนา แต่ว่า สำหรับวันนี้นะครับ ข้อมูลวันนี้ผมเอาจากฐานเศรษฐกิจนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ที่มีนบุรีนะอาจจะแบบว่า เฮ้ยดูถูกมีนบุรีเกินไปเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่าในสายตาหรือความรู้สึกผมยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ มีนบุรีเนี่ยนะครับ มันจะเป็น เส้นนะเขาเรียกว่ารามคำแหง นะยาวสุดทาง ซึ่งรามคำแหงสมัยก่อนเรียกว่าสุขาภิบาล3นะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นรามคำแหงยาวไปเลยนะ ตั้งแต่ลำสาลีเนี่ยแต่ก่อนเรียกสุขาภิบาล3หลังจากนี้ก็คือเรียกรามคำแหงเส้นจากรามคำแหงยาวไปสุดเลยนะฮะสุดเลยนะแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งคือเส้นรามอินทรา นะครับมาตัดกัน มันจบกันนะจะมีนิมิตใหม่ มีหทัยราษฎร์นะแล้วก็เลยไปก็จะเป็นสุวินทวงศ์ร่มเกล้าอะไรแถวนั้นน่ะ สุวินทวงศ์ก็เลยเป็นหนองจอกคู่ซ้ายคู่ขวาอะไรประมาณนั้น แล้วก็ สุวินทวงศ์ก็จะตรงไปที่ฉะเชิงเทรานะครับ เป็น กรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วเส้นนั้นนะส่วนใหญ่แถวบริเวณแถวนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น พื้นที่รองรับน้ำนะฮะที่เขาเป็นเรียกว่าเป็นฟลัดเวย์เป็นเขียว พื้นที่สีเขียวนะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สีเขียว นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่รองรับน้ำ นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เนื่องจากรถไฟฟ้ากระจัดกระจายทั่วกรุงเทพเลยนะมีนบุรีก็ได้ผลพวงผลบวกจากรถไฟฟ้านะฮะ นะจะมีทั้งสีส้มและสีชมพู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ข้อมูลนี้เอามาจากฐานเศรษฐกิจนะครับ เขาบอกว่านะครับ ปั้นมีนบุรีเมืองใหม่ รับจุดตัดสายสีส้มและสายสีชมพูนะครับ ผังเมืองกทมใหม่นะฮะจุดพลุเลยนะฮะมีนบุรีเมืองใหม่ ย่านที่อยู่อาศัย แหล่งงานชั้นสูงนะฮะเทียบชั้นสีลมสาทร ปรับสีผังเอื้อใช้ประโยชน์ที่ดินพื้นที่สีแดงนะครับเป็นย่านพาณิชยกรรม หลังจากรถไฟฟ้า2สายนะฮะทำให้พลิกทำเลทองกวาดคนเข้าออกเมืองโซนตะวันออกนะ ก็โอ้โหพาดหัวข่าวกันน่าตื่นตะลึงมาก ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเพราะมันเป็นข้อมูลดิบๆนะฮะใครที่อยู่ทางนั้นก็อาจจะตื่นเต้นเฮ้ยแถวบ้านกูแม่งเจริญแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละลองดูแล้วกันผมอ่านให้ฟังนะเขาบอกว่ามีนบุรีนะฮะจะกลายเป็นย่านเศรษฐกิจใหม่ที่น่าจับตาสร้างความเจริญเติบโตในพื้นที่ทันทีที่รถไฟฟ้า2สาย นะ2สาย2เส้นทางคือสายสีส้มตะวันออกนะเริ่มตั้งแต่ศูนย์วัฒนธรรมไปถึงมีนบุรีและสายสีชมพูนะฮะเริ่มตั้งแต่แครายแล้วก็มามีนบุรีนะครับมาบรรจบนะฮะทำให้เปลี่ยนแปลงเป็น interchange ใหญ่นะจุดศูนย์กลางรับส่งผู้โดยสารจากโซนตะวันออกของกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงนะอย่างเช่นเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC เนี่ยเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ เมื่อสำนักงานการวางผังและพัฒนาเมืองนะกรุงเทพมหานครพลิกโฉมครั้งสำคัญนะครับ ปรับการใช้ประโยชน์ที่ดินตามผังเมืองรวมนะฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 ให้ย่านมีนบุรีกลายเป็น sub-center หรือศูนย์ชุมชนชานเมืองนะฮะ แล้วก็เป็นเมืองใหม่นะฮะรองรับที่อยู่อาศัยแนวสูงและแหล่งงานชั้นสูงแห่งใหม่นะครับ ในอีกไม่เกิน10ปีข้างหน้านะที่สำคัญยังมีแนวคิดพัฒนาพื้นที่รอบสถานีหรือว่า TOD นะฮะโดยแหล่งข่าวจากกทมย้ำว่านะครับ มีความคาดหวังยกระดับย่านมีนบุรีเทียบเท่าย่านธุรกิจสำคัญอย่างสีลมสาทรนะเนื่องจากมีความ เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะจากการเอื้อต่อการพัฒนาผังเมืองนะฮะ โดยจากการเอื้อต่อการพัฒนาผังเมืองนะฮะเปลี่ยนจากพื้นที่สีเหลืองที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย และพื้นที่สีส้มที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางเป็นพื้นที่สีแดงนะย่านพาณิชยกรรม นะโอ้อีกไม่เกิน10ปีนี่เขาบอกว่าจะเทียบชั้นสีลมสาทรเลยนะ โอ้จะถึงขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้นะฮะทำเลย่านมีนบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเปิดให้เจ้าของที่ดินหรือนักลงทุนพัฒนาพื้นที่ได้มากขึ้นนะรูปแบบ ต่างๆเช่น Mixed Use นะฮะทั้งศูนย์การค้าโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงาน ตึกสูงนะซึ่งล่าสุดเนี่ยกลุ่ม The Mall เนี่ยได้หารือมายังกทมว่าได้ซื้อที่ดินแปลงใหญ่เตรียมพัฒนาศูนย์การค้า ระดับพื้นที่มากกว่า 100,000 ตารางเมตรโอ้แม่เจ้า แม่เหล็กดึงการพัฒนาเข้าพื้นที่โดยใช้รถไฟฟ้าสายสีส้ม วิ่งขนคนนะฮะทะลุทะลวงจากปลายเส้นทางฝั่งตะวันออกเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างพระรามเก้ารัชดาประตูน้ำนะและข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังโซนตะวันตกฝั่งธนบุรีนะสามารถกวาดผู้โดยสารเข้าสู่ระบบ ระบบรางนะกระจายการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพนะอีกทั้งรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่วิ่งตามถนนรามอินทราเนี่ยนะฮะเชื่อมโยงไปยังโซนเหนือของกรุงเทพ ผ่านถนนนิมิตใหม่นะฮะแล้วก็ไปทางด้านใต้ย่านลาดกระบังนะส่งผ่านไปยังแครายมีนบุรีนะเชื่อมเส้นทางสายสีม่วงและรถไฟฟ้าสายอื่นๆโอ้โหคือแบบว่าแม่งเชื่อมกันหมดเลยนะคือ ก็ไม่แน่ใจว่าคนอยู่ทาง เมืองนนท์จะนั่งรถไฟฟ้ามานั่งมาเดินห้างแถวมีนบุรีหรือเปล่า <laughs> ที่ผมไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าแต่ว่าเอาเป็นว่า ทุกเส้นทางมันเชื่อมโยงได้กันหมดอะเอาเป็นว่าอย่างงี้สายสีส้มเนี่ยมันก็จะเริ่มจาก รถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกเนี่ยเริ่มจาก อะไรนะศูนย์วัฒนธรรมนะยาวไปตามเส้นพระราม 9มาตัดตรงแยกพระราม 9รามมันก็ตรงรามมาสุดทางตรงมีนบุรีเลยนะ แล้วก็สายสีชมพูเนี่ยนะฮะก็เริ่มจากแครายนะมาทางเกษตรนวมินทร์ใช่ไหมแล้วก็มาลัดเลาะแล้วไปออกรามอินทรานะครับแล้วก็ ตรงจากรามอินทรามาสุดที่มีนบุรีเช่นกัน นะซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกันไปทุกสายนะ คือมันจะเชื่อมกันหมดอะ เอาเป็นว่ามันก็เชื่อมกันหมดแหละ <laughs> คือทุกที่ที่มันเชื่อมกันนะถ้าเกิดมองว่าเป็นย่านธุรกิจใหม่มันก็มองได้ทั้งนั้นแหละอย่างบ้านผมอะ สายสีเหลืองมาเชื่อมกับ Airport Link นะครับแล้วก็ หมดแล้วนี่ <laughs> บ้านผมหมดแล้วมีสายสีเหลืองกับ Airport Link เฉยๆนะตรงแยกพัฒนาการ นะแต่ไม่มีใครพูดถึงแยกพัฒนาการแถวบ้านผมเลยนะ จริงๆมันก็เป็นจุดตัดเหมือนกันนะตรงนั้นนะแต่ก็เขาไม่ได้พูดถึงก็เอาว่ากันไปนะแต่ว่าตอนนี้พูดถึงเรื่องมีนบุรีนะในเทปนี้ในคลิปนี้นะ ก็ลองนึกภาพดูแล้วกันว่ามีนบุรีจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าขณะเดียวกันนะเนื่องจากย่านมีนบุรีเนี่ยเป็นชุมชนชานเมืองขนาดใหญ่ที่เติบโตได้ด้วยตัวเองนะจากการมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่แฟชั่นไอแลนด์ นะไอซ์แลนด์หรือไอแลนด์ผมไม่แน่ใจนะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านะแฟชั่นไอซ์แลนด์นะ ทำให้มีคนเข้าพื้นที่และเกิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยรอบ โดยผังเมืองได้แบ่งมีนบุรีออกเป็น2โซนนะครับประกอบด้วย โซนเมืองเก่านะรัศมีตั้งแต่แฟชั่นไอซ์แลนด์ไปยังรามอินทรากม. 8ก็ไม่ไกลเนาะ นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยตรงย่านเนี้ยนะจากรามอินจากกม. 8มาแฟชั่นไอซ์แลนด์เนี่ยจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยและเป็นการช้อปปิ้ง นะครับ เขาบอกว่า โดยบริเวณนี้เปิดพื้นที่พัฒนาตึกสูงและห้างสรรพสินค้าอาคารสำนักงาน อีกทั้งยังนำที่ดินซึ่งเป็นสวนสาธารณะ บริเวณสำนักงานเขตมีนบุรีเนี่ยนะครับมาพัฒนาเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ และมีจุดจอดรถบริเวณใต้ดินเชื่อมต่อรถไฟฟ้าขณะเดียวกันนะโซนเมืองใหม่เนี่ยจะอยู่ย่านตลาดมีนบุรี ปลายจุดตัดรถไฟฟ้า2สายคือสายสีส้มกับสายสีชมพูนะ โอ้ตรงนั้นเป็นย่าน เป็นย่านเมืองใหม่นะเขาบอกว่าบริเวณนี้จะกลายเป็นย่านตัดย่านทันสมัย การพัฒนาเชิงพาณิชย์ตึกสูงสร้างแหล่งงานใหม่ในอนาคตผสมผสานย่านที่อยู่อาศัยเพื่อสกัดการเดินทางไม่ให้คนเข้าสู่ใจกลางเมืองลดความแออัดนะสำหรับจุดเด่นของมีนบุรียังมีที่ดินว่างเปล่ารอพัฒนาอยู่มาก นะเมื่อมีรถไฟฟ้านะไปถึงราคาขยับขึ้น 200,000 บาทต่อตารางวาและมีแนวโน้มว่าจะปรับสูงขึ้นตามความต้องการใช้ประโยชน์ของที่ดิน อันนี้เห็นด้วยว่าพื้นที่มีนบุรีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากเลยแต่ผม ก็อาจเป็นไปได้นะก็อาจจะเป็นเมืองใหม่อย่างนั้นได้นะเพราะว่า อย่างตอนนี้ นะเมื่อไม่กี่วันผมได้ผ่านนั่งรถผ่านไปแถวอุดมสุข ก็ตื่นตะลึงโอ้ยอุดมสุขเป็นงี้แล้ววะ <laughs> มันไม่ใช่อุดมสุขแบบที่เคยเห็นน่ะ อุดมสุขแบบมีตึกเก่าๆเน่าๆโทรมๆอ่ะแล้วอุดมสุขมันเปลี่ยนไปเยอะอ่ะ จากหลังจากที่เคยไปตื่นตะลึงกับพระโขนงมาแล้วโอ้พระโขนงเป็นงี้ไปแล้วเหรอเมื่อ ปีกว่า2ปีแล้วที่ผมไปถ่ายคลิปมานะ ตอนนี้มาตื่นตะลึงกับอุดมสุขนะมีนบุรีก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเขาบอกว่ามีนบุรีเป็นเมืองเก่าแก่โบราณนะเติบโตคู่กับกทมมาอย่างยาวนาน และสามารถเดินทางเข้าออกเมืองไปฉะเชิงเทราต่อไปยังภาคตะวันออกของประเทศโดยอนาคตจะมีรถไฟฟ้ารองรับที่ปลายทางซึ่งต่างจากย่านบางกะปินะครับ ต่างจากย่านบางกะปินะจุดตัดสายสีส้มและสายสีเหลืองซึ่งบริเวณนั้นเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางต่อไปยังพื้นที่อื่น มันต่างเนี่ยขออ่านอีกฟังนะเขาบอกว่า มีนบุรีเนี่ยนะครับสามารถเดินทางเข้าออกเมืองไปฉะเชิงเทราต่อไปยังภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยอนาคตจะมีรถไฟฟ้ารองรับที่ปลายทางอ๋อโอเคซึ่งต่างจากย่านบางกะปินะบางกะปิเนี่ยเป็นจุดตัดของสายสีส้มและสายสีเหลือง ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางต่อไปยังพื้นที่อื่น ไม่รู้ว่าอ่านให้ฟังไง <laughs> พิจารณาเองแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็ คลิปนี้เหมือนกับผมจะแบบ ไม่ค่อยจะแบบอห่อหมกไปกับเนื้อหาด้วยนะว่าเฮ้ยมีนบุรีมันจะเป็นเมืองใหม่ที่มันจะไปเทียบเท่าเทียบชั้นกับสีลมสาทรเลยเหรอ ไม่รู้นะแต่ว่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะก็ใครนะฮะที่มีที่มีทางอยู่แถวย่านมีนบุรีหรือบริเวณใกล้เคียงนะฮะ หรือใครที่คิดว่าจะลงทุนใน ทำเลย่านมีนบุรีก็ลองฟังคลิปผมแล้วไปพิจารณาเอาเองดูกันแต่ว่าผมว่าแนวโน้มมันก็มาแหละเพราะมันเป็น จุดจบของรถไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็เป็นเส้นทางที่ไป ฉะเชิงเทราที่มันอยู่ในส่วนของ EEC ได้ แต่ว่า ไอ้เทียบชั้นสีลมสาทรผมว่าคงยังไม่ถึงขนาดนั้นแหละนะครับแต่ว่าก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีนะฮะทำเลย่านมีนบุรีลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เอาคลิปมาฝากนะเอาข้อมูลมาจากนะฮะหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ